สมเด็จพระพันวษา อัยยิกาเจ้า พระองค์โปรดเกล้าชาว
ด้วยพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์ต่อพระสกนิกรมากมายมหาศาล ยาวนานตลอด 6 แผ่นดิน แม้เสด็จสวรรคตแล้ว ก็ทรงเหลือร่องรอย แห่งแนวพระราชจริยวัตรอันงดงาม ไว้เป็นบุรพฉบับแก่ลูกหลาน ในการนี้เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้มีมติประกาศถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติคุณ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ในวาระ 150 ปี พระราชสมภพสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า วันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2555 โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา หนึ่งในพระมหากรุณา แห่งองค์ขัตติยราชนารี 6 แผ่นดิน บุคลากรทุกคนของสถานพยาบาลแห่งนี้จะร่วมใจกันดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการพัฒนาการรักษาพยาบาล สมดังพระราชปณิธานขององค์ผู้พระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลที่ว่า
ถ้าได้มีสถานที่พยาบาลคนเจ็บไข้ขึ้นในตำบลนี้ นอกจากจะได้ใช้เป็นที่รักษาพยาบาลข้าราชบริพารและผู้ตามเสด็จนั้นแล้ว ยังจะเป็นสาธารณประโยชน์ ให้ประชาชนในท้องถิ่นที่ใกล้เคียง ได้พึ่งพาอาศัยในยามเจ็บไข้ ซึ่งเป็นสาธารณกุศล และเป็นการช่วยชาติบ้านเมืองอีกส่วนหนึ่ง